คุณผู้ชม วันนี้ผมอยู่กับ Infinix INBOOK X2 ถ้าคุณนะครับ และเราก็คุ้นแบรนด์ Infinix ด้วย เพราะนี่คือแบรนด์ IT น้องใหม่ วัยรุ่นสร้างตัว ขยันทำงานมาก นอกจากสมาร์ทโฟนแล้วก็แตกลายผลิตโน้ตบุ๊กดีๆ แบบนี้ด้วย คุณผู้ชมครับ โน้ตบุ๊กสเปคคุ้มราคาที่ Infinix ทำออกมา ดีไซน์บาง เบามากๆ แถมมีสีให้เลือกเพียบ ใช้จริงจะเป็นยังไงล่ะครับ วันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุข อาสาแบไต๋ให้ดู ละเอียดเลย จุดเด่นของแบรนด์ Infinix นะครับที่เป็นที่กล่าวขานคือเมื่อคุณได้ทราบสเปค และคุณได้รู้ราคา คุณจะรู้สึกเร้าใจมาก โอ้โหเขาทำแบบนี้ได้มาตั้งแต่สมาร์ทโฟนที่เปิดตัวรุ่นแรกแล้วนะครับ แบไต๋เราก็จับรีวิวกันมาหลายรุ่น ราคาไม่เคยเกินหมื่นสักรุ่น วันนี้ถึงตาทำโน้ตบุ๊กออกมาบ้าง Infinix INBOOK X2 เอ้าเป็นยังไง ดูหน่อยสิในการออก Infinix INBOOK X2 นี้นะครับเขามี 3 สเปคย่อยนะก็แบ่งตามเบอร์ของ CPU นะครับนั่นก็คือ Intel Core i3 Intel Core i5 แล้วก็ Intel Core i7 เป็นตัวท็อปซึ่งอยู่ใน Generation ที่ 10 นะครับ ซึ่งรุ่นเริ่มต้นอย่าง Core i3 เนี่ยเขาใช้รหัสตัว 1005 G1 ก็มาพร้อม RAM 4 กิกแล้วก็ความจุ 256 กิกนะครับมีระบบปฏิบัติการ Windows 11 มาเลย ไม่ต้องไปอัปเกรดภายหลัง ราคาเริ่มต้น 12,990 บาทครับ โอ้โห แสงมาเลยครับ ต้องบอกว่าน่าทึ่งนะครับ ราคาแบบนี้ ในขณะที่รุ่นต่อไปตัวกลางนะ เป็น Intel Core i5 ก็ใช้รหัสตัว 1035 G1 ส่วนตัวท็อปเนี่ย Core i7 เนี่ยใช้ 1065 G7 นะครับ เอาเป็นว่าทั้ง 2 ก็มี Windows 11 มาพร้อม Office มาพร้อม แต่ RAM กับความจุจะมากกว่ารุ่นตัวเริ่มต้นฮะ ก็คือจัด RAM ให้ 8 กิก ส่วน ROM 512 กิก ราคาตัวกลาง Core i5 18,990 และราคาตัวท็อป 21,900 ครับ โอ้โห ราคาเร้าใจมาก ๆ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแม้ CPU เป็น Generation ที่ 10 นะครับ ซึ่งแน่นอนเป็นเบอร์เก่าแล้ว อาจจะไม่เหมือนกับ Gen 12 ที่ Intel เพิ่งคลอดออกมาใหม่ แต่การตั้งราคาขายแบบนี้จะขยายตลาดได้อีกมาก โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาที่อยากเข้าถึงโน้ตบุ๊กราคาดีนะครับ Infinix นี่ก็ท้าชนหลากหลายแบรนด์ เพราะว่าถ้าสเปคเดียวกันนี้ในแบรนด์อื่นๆ Infinix ก็จะถูกกว่าร่วมๆ 2,000 เลยครับ Infinix INBOOK X2 นะครับลงตลาดด้วยสโลแกน จุดประกายโลกแห่งสีสัน ฉะนั้นลงตลาดด้วย 4 สีเลยครับ มาเป็นกองทัพหน้า สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีเงินที่เราได้มารีวิวนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ Infinix ที่ไม่ได้ตั้งสีสันแบบชื่ออลังการเกินเบอร์ ไม่ว่าจะเป็น Earl Grey Green Marine Spirulina Blue อะไรประมาณนี้ โอ้โหจำยากมาก แต่อันนี้เขาเรียกง่ายๆเลยนะครับ แดงเขียวน้ำเงินเงินแบบนี้ คุณผู้ชมดูดีๆ นี่ เป็น two-tone ด้วยนะ ว้าว หมายความว่ามีการกัดโลหะนะครับ เพื่อสร้างลวดลายให้ต่างกันนะครับ แล้วก็ได้feeling ผิวสัมผัสด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าด้วยวัสดุไม่ใช่พลาสติกนะ อลูมิเนียมอลลอย โอ้โห ก็เบาสิครับ แข็งแรงสิครับ ใช่ แล้วก็ดูพรีเมียม เห็นด้วยไหมล่ะ ที่ว่าเบานะเบาแค่ไหนล่ะครับ พิกัดที่ชั่งได้เช้านี้มาลองดูกันสิ ลองดูเลยนะครับ ไม่อ้างอิงสเปคนะ เอาที่เราชั่งได้เองเลยฟ้าบนี่ปากฟึบ1.23 ฮะ1กิโล2ถือว่าเบานะครับ แต่ชีวิตจริงแค่นี้หรือเปล่า เราต้องมีอะแดปเตอร์ไปด้วยอู้อะแดปเตอร์สวยจัง นี่วงการมือถือมาทำโน้ตบุ๊กให้fast charge 45 วัตต์เลยนะ นี่พร้อมสาย USB-C ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ก็ถือว่าไวละ 1.39 โอ้ ต้องจัดว่าเบานะครับ เพราะว่าจอไซส์ถึง 14 นิ้ว ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กสเปคแบบเรียกว่าเวอร์วังราคาแรงเนี่ย อาจจะเห็นเบากว่านี้ แต่ถ้าใน range ราคานี้เราจะเจอประมาณ 1.5 1.6 กิโล อันนี้ก็ถือว่าโอ้ดีเลย ทีนี้ความหนาเป็นไงลองดูความหนากันนะครับ ความหนานี้ต้องวัดเป็นมิลลิเมตรนะ ผมขอเลือกส่วนที่ดูหนาที่สุดนะ แต่จริงๆเครื่องมันเท่ากันหมดแหละนะ แต่ว่าตรงปลายมันจะหลอกตาหน่อย โอ้ 14.9 นะ ก็ประมาณ 1.5 เซนไม่ถึงดี ก็ถือว่าบางเบานะ การออกแบบดีไซน์ดีเลยล่ะ ถ้าเรามาเทียบกับไซส์ A4 นะกระดาษนะ นี่นะ กระดาษฟ้าบโอ้นะ ก็เลยมาหน่อยนึงนะ เลยมาหน่อยนึง แต่ถ้าในแง่ของความหนานะครับ นี่เอานิ้วชี้ปิดมิดครับ มาดู port รอบเครื่องดีกว่าว่าราคาเพียงเท่านี้ให้ port อะไรมาบ้างเห็นคร่าวๆ เยอะอยู่นะคุณผู้ชมครับ ดู port แรกเลย Micro SD เสียบการ์ดได้ ว้าวอย่างนี้ก็ดีสิ นี่ USB C นะครับ แต่ว่าเป็น 3.1 นะ ไม่ใช่ล่าสุดนะครับ เอาไว้รับส่งข้อมูลอย่างเดียว ไม่ได้ชาร์จที่นี่ แล้วก็นี่ฮะ หูฟัง 3.5 มิลมาเสียบซะที่นี่เลย แล้วก็มี USB A 3.0 โอ้ แปลกนะ ไม่ใส่สีฟ้ามาแต่ว่าก็แล้วแต่แบรนด์นะ แล้วก็ตัว port ล็อกนะครับ แต่ทั้งนี้ด้านนี้ครับ เริ่มจากนี่ HDMI ก่อนนะครับ ต่อภาพออกจอใช่ไหมครับ USB A เหมือนกันนะ 3.0 เหมือนกัน แต่นี่ฮะ USB-C 3.2 นะครับ ก็เป็น port ชาร์จด้วยนะ ชาร์จไฟที่อะแดปเตอร์ที่ให้มา 45 วัตต์เนี่ยเต็มเหนียวเลย แล้วก็รวมไปถึงการต่อภาพออกจอนะครับ โอ้ จัดว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ให้ port ครบครันมาก ๆ ไม่ต้องง้ออุปกรณ์ Dock Station อื่น ๆ แต่อย่างใดนะครับ มาขนาดนี้แล้วก็จัดเต็ม มาเรื่องของจอที่ประจักษ์แก่ตา คุณผู้ชมครับ ดูสัมผัสดูเลยนะครับ จอไซส์ 14 นิ้ว IPS แล้วก็ให้ความละเอียดแบบ Full HD นะครับ ทั้งนี้การแสดงค่าสีเขาบอกได้ 100% sRGB ฉะนั้นในมุมมองนี้นะครับก็เอาไปดูหนังก็เพลินๆตากันไป เอาไปทำงานกราฟิกทั่วไปก็ไหวอยู่ ทั้งนี้ความสว่างของหน้าจอนี้สเปคคือ 300 nit ก็นิดแหละนะ เพราะว่าไม่ได้สว่างเกินเบอร์อะไรมากมาย สู้แสงในออฟฟิศได้ วันนี้เนี่ยสู้แสงในสตูดิโอเนี่ยก็เหลือเชื่ออยู่นะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยดวงใหญ่กว่าออฟฟิศเยอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือ 300 nit ที่สู้แสงตอนนี้ ไม่นิดแล้วมั้ง ส่องขอบจอใกล้ๆแล้วก็น่าทึ่งนะครับ เพราะว่าขอบจอซ้ายขวาหนาเพียงข้างละ 7 มิลลิเมตรถือว่าบางนะ มีบางกว่านี้ในท้องตลาดแต่ก็ราคาแรงกว่านี้เยอะ แต่ทั้งนี้ฮะ ขอบด้านบนอันนี้1เซนติเมตรเพราะว่าต้องเว้นที่ไว้ติดกล้องหน้าเว็บแคมด้วย ซึ่งเราคงไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่า 720p แล้วก็ไม่มี Windows Hello นะครับ แต่ทั้งนี้ครับเขามีเทคโนโลยีชื่อว่า Duo Starlight เป็นยังไงล่ะ สังเกตให้ดีนะครับ ข้างกล้องผมกดฟังก์ชัน Space Bar ว้าว ว้าว นี่ มีไฟหน้าปี๊บปี๊บมาด้วยนะครับ อันนี้เอาไว้เวลาส่องหน้าประชุมออนไลน์ เรียนออนไลน์ หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากให้หน้าคุณผ่องหน่อยอ่ะลองดูซิว่าผ่องได้แค่ไหน ปิดไฟหน่อยวับนี่ เราเปิดเว็บแคมนะครับ แล้วก็ผมจะใช้โปรแกรมนี้อัดให้คุณผู้ชมเห็น ผมใช้โปรแกรม Camera นะครับ อัดสดเลย เอาให้คุณผู้ชมเห็นเลย นี่ปิดไฟนะ ดับไฟอยู่เปิดนะ ฟังก์ชัน Space Bar ปุ๊บ ปิด เปิด ปิด นิดนึง ต้องหน้าใกล้หน่อย เปิด ปิด ถึงจะเห็นผล เปิด ปิด เปิด ปิด เปิด โอ้โห นี่รีวิวพลีชีพมากเลยนะเนี่ยนะครับ ก็เอาเป็นว่าช่วยนิดนึง ไม่ได้ช่วยเยอะนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นดีกว่าไม่มีนะฮะ เวลาคุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่อยากจะชัดหน่อยก็ใช้กล้องนี้นะครับ ไม่ได้แยงตาอะไรมาก เพราะว่าไฟไม่ได้แรงนะฮะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในมุมของเสียงบ้าง ไปดูเสียงกันเลย ผมเปิดเพลงนี้ก่อนป่ะ เทส มีมิติให้นิดนึงนะ แล้วก็ไม่ได้เน้นเบส ไม่ได้เน้นแหลม ไม่ได้เน้นอะไรทั้งสิ้น นี่ความเป็นกลางครับ แต่นี่จะให้ดีหน่อย อ้าว มีรูหูฟัง 3.5 มิลมานี่ ลองเสียบซิ ลองเสียบซิ feeling ผ่านสายเป็นอย่างไรนะครับ นี่ ลองดูฟ้าบ เพลงต่อเนื่องเลย โอ้ พอผ่านหูนี่ถือว่าแรงขับดีพอสมควรนะฮะ ตึบๆกันไปถ้าอยากดีก็ต้องหาหูฟังคุณภาพหน่อยมาใส่เพิ่มเติมนะครับ มาด้วยเรื่องการทดสอบคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ นี่คุณผู้ชมจากการพิมพ์ตรงนี้นะ ผิวสัมผัสดีเลย ผมบอกเลยว่าการเว้นปุ่มดีมากนะนี่ เขียนพิมพ์ไปก็เด้งนิ้วดีนะ ในส่วนของคีย์บอร์ดนี่พิมพ์มันนะครับพูดเลย ส่วน Touchpad นี่ผมใช้คำว่ามันไม่ถึงกับเป็นปัญหา ผมแค่ไม่ชอบ ก็คือความ firm หรือความแน่นของฐานการกดครับ คุณผู้ชมครับ ตัว Touchpad เนี่ยกว้างนะ 5.5 นิ้วนะ เอาเป็นว่าก็ควบคุมการทำงานปกติได้ดี gesture นี่คุณผู้ชมดูสินี่ลาก 2 นิ้ว ลาก 3 นิ้วไว แต่เวลาเรากดเนี่ยกดกึบกับกึบกับ มันกดติดแหละคุณผู้ชม แต่ในมุมของความรู้สึกอะที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ firm มากนักนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าผมตัดสินใจใช้ตัวนี้ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมอาจจะต่อเมาส์เพิ่มนะมีเมาส์อีกตัวหนึ่งเป็นเมาส์ไร้สายหรือมีสายก็ได้แล้วแต่นะเพื่อจะควบคุมได้ง่ายกว่าครับ ดูภาพรวมตัวเครื่องไปหมดแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพกันบ้าง Infinix INBOOK X2 ที่เรารีวิววันนี้ เราได้สเปคตัวท็อปมาเลย CPU Intel Core i7 รหัส 1065G7 RAM 8 GB และหน่วยความจำ 512 GB เริ่มแรกกองบรรณาธิการเทคนิคของแบไต๋ก็ทดสอบ CPU ด้วย Geekbench 5 ผลออกมาได้ระดับคะแนน Single Core ที่ 1,263 คะแนน ส่วน Multi Core อยู่ที่ 4,400 คะแนนเลยครับ ด้านกราฟิกของ Intel Iris Plus จากการทดสอบด้วยโปรแกรม 3D Mark Time Spy ทำได้อยู่ที่ 805 คะแนน ถือเป็นระดับคะแนนกลางๆสำหรับโน้ตบุ๊กในปัจจุบันนี้ครับ ถามว่าคะแนนทั้งสองนี้บ่งบอกอะไรเราได้บ้าง ก็บอกว่าสเปคนี้เพียงพอต่อการใช้งานเอกสารในออฟฟิศ ใช้เรียนออนไลน์ ใช้ทำภาพกราฟิกแบบทั่วไป ไม่ใช่ Visual Effect แบบเวอร์วังอลังการ แต่ถ้าใครคิดจะเอาไปตัดต่องานวิดีโอ ต้องบอกว่าพอไหวแบบฝืนๆครับ ตัดต่อได้ Export ได้ แต่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ความละเอียดที่พอทำได้คือ 1080p สำหรับ RAM 8 GB ที่ Infinix ให้มาถือว่าเท่ากับมาตรฐานโน้ตบุ๊กยุคนี้นะครับ จะเปิดเว็บ 10-20 แท็บพร้อมกัน บวก 2-3 โปรแกรมก็ยังไหว แต่ถ้าเปิดแบบบ้าระห่ำ 40-50 แท็บ โอ้โห อันนี้เกินไปหน่อยฮะ สุดท้ายนี้กองบรรณาธิการแบไต๋ทดสอบความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลด้วย Crystal Disk Mark ผลที่ออกมาความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 2,324 เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนการเขียนก็ได้ถึง 1,706 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือเป็นความเร็วตามมาตรฐานโน้ตบุ๊กยุคนี้เลยครับ มาดูแบตเตอรี่กันบ้าง คุณผู้ชมครับ เราถือใช้จริงในชีวิตประจำวันไปแล้ว 1 สัปดาห์กว่าๆนะครับ ต้องบอกว่าแบตในความจุ 50 วัตต์อาวนี้น่าประทับใจนะครับ เพราะว่าต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยคุณถือใช้ไปได้ยาวๆ 8-9 ชั่วโมงเลยก็ต้องชมนะว่าอันนี้เพียงพอต่อการทำงานการเรียนในแต่ละวันอยู่แล้วนะ มากกว่านี้ก็คงจะ workaholic ไปหน่อย แต่ทั้งนี้นะครับตัวชาร์จนะครับผ่าน USB-C นะครับ 3.2 เนี่ยให้มา ฉะนั้นในมุมมองของ Adapter Charge Infinix เนี่ยเขาเป็นแบรนด์มือถือ ฉะนั้นเขาให้อะแดปเตอร์ไซส์กระทัดรัดดี 45 วัตต์นะครับ แล้วก็ USB-C ทั้ง 2 ฝั่ง ฉะนั้นนอกจากชาร์จโน้ตบุ๊กนี้แล้ว คุณเอาไปชาร์จมือถือได้สารพัดหลากหลายยี่ห้อ ยกเว้น iPhone รีวิวที่ดีก็ต้องมีข้อสังเกตนะครับ ซึ่งกองบรรณาธิการแบไต๋จะให้คุณผู้ชมไว้เสมอเลย คุณผู้ชมครับ เราพยายามจะแกะฝาหลังอัพแรมอัพไม่ได้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าวิธีการออกแบบตัวเครื่องที่บางของเขาเนี่ยเขาก็เลยไม่มีช่องหรือสล็อตเหลือสำหรับการอัปเกรดแรมเข้าไปในระบบโน้ตบุ๊กตัวนี้ ฉะนั้นในมุมมองของการเลือกซื้อแต่แรก ผมคิดว่าเลือกสเปคกลางถึงสูงไปเลย น่าจะดีกว่าการเลือกสเปคเริ่มต้นนะครับ มันจะได้อยู่กับเราได้นานไปต่อได้ง่าย ทั้งนี้นะครับในมุมมองอื่นนะก็อาจจะมีเรื่องของ responsive หรืออัตราการตอบสนองของหน้าจอ จอเนี่ย IPS นะ 1080 สีเนี่ยดี 300 นิตสว่างในระดับหนึ่ง แต่ในมุมของการลากเร็วๆผมจะทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะ นี่ คือมันไม่ใช่ความหน่วงที่เกิดจาก CPU CPU นี่โอเคเลยนะ อันนี้เครื่องนี้เป็น Core i7 ด้วยนะครับ แต่ว่ามุมของการเห็น trail เห็นเฟรมนะค่อนข้างมาก ฉะนั้นเครื่องนี้ก็ไม่เหมาะกับการเล่นเกมครับยังไงพวก hardcore เกมเนี่ยเล่นไม่ได้อยู่แล้ว แต่ได้เป็น casual เกมเนี่ยพอไหว แล้วก็ไม่ได้กระทบต่ออุปสรรคในการทำงานอื่นๆนะครับ รีวิวที่ดีต้องมีราคา แต่เราประกาศราคาไปแล้ว ย้ำอีกทีนะครับถึงความดีงามของ Infinix INBOOK X2 นี้ในสเปค Intel Core i3 นะครับซึ่งถือเป็นตัวเริ่มต้นเลย 12,990 บาท นี่ รุ่นกลางนี้ Intel Core i5 ก็ 18,990 บาท แต่ตัวท็อปสุดที่เราได้มารีวิววันนี้ Core i7 นะครับ ราคา 21,900 บาทนะครับ นี่มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 11 นะครับ จาก Microsoft ลิขสิทธิ์แท้ครับ ก็ใช้งานได้เต็มเหนียวในนี้เลย เอาอย่างนี้ ตั้งราคาดีงามขนาดนี้ แถมหน้าตาก็ดูดีทีเดียวนะครับ ผมลงลิงก์ไว้ให้สำหรับทุกคนที่สนใจเลย กดลิงก์ที่ใต้แคปชั่นนี้เพื่อไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า Infinix จัดเต็มกับเรื่องนี้จริงๆ รีบซื้อซะก่อนเขาจะดัง เดี๋ยวอีกหน่อยเขาไม่ขายถูกแบบนี้ ลุย